สบายดีพี่น้องกับสบายดีพี่น้องพี่น้องเด้อ ไอ้อ้วนสิเป็นอะไรวะปานนี้
ได้
ตื่นแล้วบ่เห็นเฮา
อ๋อมึงมีโทรศัพท์ติ
ให้อยู่นำเบาโมง
บ่
ปะเมื่อปะ บ่ถาอันนั้นนะบ่
หาก่อน
บ่ให้ดอก
พอไม่เอา
ถ่ายยังเฮ้ย แน่เลยพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อน อ้วนจังเลย จะเป็นสิเป็นอะไร
หายมาจาก
เพิ่นสิว่าไปใช้เมิดเพิ่นจะ
คันหายมงโทแล้ว
บ่
สบายดีเด้อพี่น้อง
บ่ให้ดอกหักคือสิเหงาหั่นแหละ
แหละต้องถ้าตื่นเข้ามาจังแหละ
เนาะ
คันหายเนาะมงโทแล้วไป
เนาะ แต่มันหูมือเอาไว้อยู่ไหนตอนเช้านะ
ของโทรศัพท์หมู่ก็มี
เบิ่งเจ้าอ้วนสิหายพี่น้องเอ้ย หายนะย่านหายแต่ยาเขาหายนะ
อืม
8 โมงเลย
อืม
ต้องแห้งอยากลงตลาดแล้วคุ้มกินแต่เช้าๆ
บ่ไปซื้อของกินให้มันเลย
อืม
ออกมาถือ
ขาไก่
กินไม่ได้รถ
พาไก่อีกแล้วอ้วนจัง
บ่กินขัวหนูบ่เหมือน
มันมีคนนั้น
อืม
ซื้อดินนั่นยกเราด้วยไหมน้องนะ
เออ
เลี้ยงปลา ยกเลิกๆแล้ว
สิโยนหัวลงไปบ่ ว่าอยู่ เอาสิจกเลยแม่น้องนะแม่
ยัง
เออ
บ่ได้มีอัน เงินจกดอกหักขั้นแม่นว่ามีผู้เอาดินเข้าหาจกให้เฮาฟรีแบบนี้นะ
เอออะไรเขามีผัวเอาดีนะเขาจก
มัน มันละบ่มีคนเอาดินน่ะ ไปถามมันเขาไอ้แรกก็ว่าเอาอยู่หักบ่หลายเพราะว่าเขาเจ้าทมเลยเด้ปีกาย
เฮาก็อยากได้อยู่เฮาไปอยู่ไกลเนาะ
อืม
กุ้มน้ำมันรถเขาหั่นแหละ
เออนะเข้าบัตรบ่ส่งนะมันไกลเนาะ
มันไกลโอ้ยน้ำมันรถเป็นแสนผมไปจังเนาะไปกลับ
อืม
รถละพันเขาจะเอาอยู่แล้วรถละพัน
ตะกี้นะคอยทมนะรถอัน300เลยนะคอยทมร้อยรถปีกายพี่ซื้อนี่นะ
อืม
หางมันอยู่ใกล้อ่ะนะติดเลย
อืม
ปีคือสิหายากเลย จกกับพ่อได้อันนั้นได้แม่น้องค่ะเนาะ
อืมก็ได้เลี้ยงปลา
เออพ่อได้กินอยู่ได้เนาะ
เลี้ยงปลากินยำแรงนะ
อืม อืม
บ่ได้ไปหาอยู่หากินหากินอย่างยำแรง
อืมมันอึดแนวอยู่แนวกินเอ้า
อืม
อืม
คือบ่เห็นงวดตัวนี้
อยู่เพื่อนน่ะอีพ่อก็ยังเอาปลาขึ้นมากินมาเถอะค่ะ
เอ้าคือเห็นแต่งวดทึกตัวนี้ว่ะงวดทึกแดงคือบ่เห็น เอ้างวดทึกแดงหายไป แม่เป็นคนพูดเอง
อ๋อเสียบ่ อันนี้น้องภาษาแม่ตัวนี้นะ
เออมันนอนน้องเขาอันนี้
น้องมีแต่พัน
อืม
น้องไม่ตะพัน
ก็มีปลาอยู่บ่นะ
นี่เขาเรียกปลา
เช็คทุง
จากว่าคนคำอารมณ์ว่าคือว่าจากถุง80เท่าไร
แต่ทิพทุ่งพู
คือว่า
ว้า
ไก่สิบถุง
เอาเงินบ่าวว่าพาดผามาให้
ไลเติบลายเติบแล้ว
กระทงละ 10,000 แล้วว่าเขาขาย
ปลากระลายได้ เป็นแพร่อย่างเงี้ยไปได้ปลา
อืม
อย่างนั้นมาอะไรไง
นี่ขอมาแล้วมันตื่นแล้ว
แล้ว
ตื่นแล้วพี่น้องเอ้ยนั่งโศกเศร้าผู้เดียว นี่นั่งก็บ่โมงบ่หาย
นี่มาแล้วคันหายนะโทษแล้ว
โอ้ลินมินตัดจังพอแล้วจะไหว ของหมาก
ไอ้
หนาอยู่
ปวดเอ้ย ขนาดอยู่แท้
จ้าเอ เป็นอะไรบ่ได้หายบ่ โอ้ยจะบ่จึงบ่หาย
ไม่ได้ไม่ลง
ทางขี้ดินทางมินตัด ก็บ่หายแล้วนะนี่
กินข้าวแล้วลูก กินข้าวลูก
หิวข้าวบ่
กินข้าวแล้ว
ไปซื้อหยังซื้อข้าไก่
ยัง หาไก่กินข้าวไก่เนาะ
กินทอดข้าไก่แล้วนะ
เอาจากขา เอาขา เฮ้เอาว่า
เดี๋ยวให้นาเศร้าเลยเด้ข่อยกินยาหน่อยเด้มันลงเลย
กินเบิด
สี่ค่ะ
หนาเพิ่นลงเลยเด้
สิกินข้าวบ่นี่
สบายดีกันลูกสบายดีมาลุงกันแล้ว
สบายดีปะลูก
เขาห่อหายบ่นี่นะ
เอาแล้วขอเอา
เออ
ยังไง
พอ
กินบ่ก้อยนาง กินบ่เดี๋ยวนี้
ไปกินอยู่รถนะเนาะ
สิเมื่อ
กินรถ
สวยแล้วเนาะ สวยแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเกลือ เอาไว้เราจะได้เท้าเลย
หญ้าเท้าว่าดิ
ใช่ลูกเกือบไปเลย
บอกย่าเนี่ยแม่เมื่อก็ได้ย่าสิ ป้าเพื่องฮะเนาะ งัวเจ้าสิพี่แล้วแม่เอ้ยนี่นะ ป้าเนาะ อัดใส่ยังแม่นี่นะ อุ้ย เพื่องงัวสามสิกินพี่น้องเอ้ยเพื่องนี่เพื่องหญ้าปะนี่
เอาของไปน
เข้ามาเกิบเอาแล้ว เกิบมึงอยู่ไส
ไปนะ
เกิบมึงอยู่ไสเกิบอ้วนอยู่ไส
เออ
มากันเด้อมากันเด้อเด้อ
มาได้ไหม
ให้แม่เยอะ ตื่นมาเลยเห็นอะไรขึ้นอะไรบ้านี้
เปิดประตูออกมาใช่ไหม
แม่นบ่จะเปิดประตูออกมาบ่ลูก เอออะไรลูก แต่อีเตินลูกข่อย อยากหาแม่
น้ำบ่เชื่อเด้อค่ะไก่
เอาไปยัง
ทำบ่มีเงิน
เฮาบ่ซื้อเด้อค่ะไก่เป็นหยังเฮาบ่มีเงิน
เฮ้ยแมงมันเฮ้ยจับเข้ามา
อ้า
จับเข้ามา แมงมันกินได้เด้อ
เอออย่า
นี่นี่นี่
ใช่ โอ้ยว่ากินได้ก็สิกินซะบ่
กินได้กินได้บีบโหลดนะ
ฮะ บ่แล้ว
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
อิหยังวะโอ๊ย ตกใจเด้ โอ้ย
มึงเด้อ
มันออกไปแล้ว
บอกคือแต่ละเทื่อนะคือเงินเพิ่นซื้อนี่เนาะเฮ้ย แต่ละเทื่อนะเงินจะซื้อบ่ ว่านี่
ได้บอกว่าว
เออหั่นแหละเพราะว่าในไหนบอกแม่มาเลย
พอใช้เงิน
เออนานเห็นบ่แต่อีตนลูกข่อยโอ้ยหนาหมอยไปเลยพอมีแต่หมากถามพอ
ในมือนี้ผมไม่ได้ว่าเอาเนี่ย
อืม พอหยอกซื่อๆลูกเอ้ย เจ้าภาษีมีเงินมาแต่ไสเจ้ายังน้อย ป้าหนูก็แก่เนาะ เอามานำอีกยำนางนะคะ
อืม
เจ้ากินได้ซะบ่
อืมอ่อนเลย มาเจ้ากินน้ำเนาะ
เมืองน่ะมันกินได้หมดเนาะมันเห็นเขาก็จะอุ๊บปุ้ยมัน
เห็นหลายปีเลย
โอ้ยมัน
ของอีหนันนั่น ของอีหนันแห่งกา จนดึงยางเรียบร้อยเลย
บ่
เออ
หนาแล้วลงเนาะ
อีกแป๊บเดียวก็ถอดแล้วนะ
บ่
ใส่ซิลิโคนนะ
ข่อยแล้วมัน
เออใส่ซิลิโคน เอาใส่ลิเทนเนอร์
เอา เอาไปเลย
เอาที่แบบนี้
ใส่ซิลิโคนนมที่
ใส่ลิเทนเนอร์
ข่อยนะสิไปอับอึมนี่นะอย่าเข็ดเด้ กลับบ้านแล้วพี่น้อง กลับไปขายเครื่องต่อฮะ ไอ้น้องสาวคนไข้ถ่ายพี่น้องเอ้ย
สบายดีนะพี่น้อง เอามากกูได้พี่น้องไอ้เพราะว่ามันเฮาจำเป็นเนาะแบบญาติพี่น้องไก่เคียงเนาะแล้วก็อีกอย่างไก่เห็ดต้นน้ำป่าเหมือนใบต้นหนึ่งเนาะ
นี่แหละ
เห็ดต้นไปน้ำป่าแสนอยู่ อ๋อจะเขียวยังงึง เมื่อกันเด้อป้า
มาก่อนได้ยาย
โดยดีไม่แห้งเด้อทุกคน
แม่ซื้อข้าไก่ให้เจ้าอ้วนกับพี่น้องเอ้ย
เนี่ย เดินบานตีบานเตะเห็นกำลังเห็น
อืม ใช่
ที่คอย
อืม
มา อันนั้นเนี่ยมาให้ เอ้ยยังวะเอ้ยยังวะที่คอยกับผู้ใหญ่ยันดีลงมาเอาเงินให้โรงเรียนเนี่ยตามโรงเรียน
อืม บ่อืม
นี่แหละ
ลองไปซื้อข้าไก่ให้ไอ้อ้วนก่อนพี่น้องเอ้ย เจ้าสิกินยังอยู่เถา
กินน้ำเลย
กินข้าวไก่นำกันนะ
กินน้ำ
น้ำยังคนเสิร์ฟ
สปอนเซอร์เลย
ทอดแล้วพี่น้องมากับซอง ไปใส่น้ำมันในกระทะออกก่อนพี่น้องเลย ลงไข่ห่านเปิดห่านเก้าพี่น้อง
ขาวทำไมอยู่ในรถ ขาวเร็วอยู่ในรถ
เจ้านะขาว เจ้ากับตัวจริงบ่ได้คือกันไหน ในรถคือว่าหนาบักใหญ่เนาะอันตัวจริงผัดเนี่ย
ตัวจริงมันจะจ่อย
อ่ะ อิ่มได้ลูกข่าวนะ อิ่มแล้วว่าลูกว่า น้องสาวก็จักสิย้ายเครื่องแล้วหรือบ่พี่น้องเอ้ย
คนเดียว
อันประตูนะให้อันเกียร์น้ำมาขึ้นซอยมาซองอันเลยประตูนะ ไอ้แบงค์ผากส่องให้ไม่เฮือนกับพ่อไก่ในลูก ฝากส่องให้ไม่เฮือนกับพ่อไก่ใน
มาช่องไหนแม่ก็บอกได้ได้ปะดู
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้อง
อยู่ดีมีเฮงนะปลาลุงฮัลโหล
ดีแม่ปะลุง
คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ
นี่สองสวีท
ขอไปย้ายเครื่องถ่ายก่อนพี่น้องเลย พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนเด้อ สบายดี
สวัสดี